ใจไม่แข็งพอ จ๊ะถอนตัวแล้ว เครียดหนักถึงขั้นกินยาทุกวัน นักร้องสาวลูกทุ่งที่มีแฟนคลับติดตามทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่สำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทย ซึ่งเธอเป็นนักร้องสาวคนหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมยกย่องให้เป็นไอดอลของใครหลายๆคน จากความขยันอดทน มุ่งมั่นฝึกฝน กตัญญู หลังจากทัวร์คอนเสิร์ต ขายของออนไลน์ เก็บเงินก้อนหอมให้พ่อแม่ สร้างบ้านแสนอบอุ่น จากที่ทราบว่าเธอนั้นมีจิตใจเมตตาช่วยเหลือประชาชน อยู่ในทีมเพจเราต้องรอด ทำหน้าที่ประสานงานหาเตียงให้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้ได้รับการรักษา แต่ล่าสุดเธอเผยว่าหลายๆคนส่งเคสให้จ๊ะ แท็กหาจ๊ะ เพื่อให้จ๊ะช่วยหาเตียง จ๊ะตอบตรงนี้เลยนะคะ จ๊ะช่วยไม่ได้ ขอให้แท็กหาเพจเราต้องรอดโดยตรงเลยค่ะ ในเพจจะมีแอดมินคอยตอบและประสานงานต่อให้ แต่ต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะเคสเยอะมาก จ๊ะไม่ได้เป็นแอดมินในเพจมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว เพราะไม่ไหวจริงๆ ใจไม่เข้มแข็งพอ เครียดต้องกินยานอนหลับทุกวัน เลยให้พี่ไดเตะออก แต่ยังอยู่ในกลุ่มไลน์และได้เห็นว่าทุกคนทำงานจริงๆ ทำตลอดเวลาเลย เป็นกำลังใจให้อาสาและทุกคนนะคะ แฮชแท็กเคียงข้าง